Mentor Lisa is back ทำเวยป๋อแตกไม่พอ ยังทำเว็บไซต์ Naver ของเกาหลีใต้แตกอีกต่างหาก กับ สี่สิบห้า กระทู้ข่าวนะคะ ที่ได้ลงถึงน้อง LISA ไปเมื่อวานนี้ มันคือปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่มากนะคะ ของสื่อข่าวเกาหลีใต้ ลงกันเกือบทุกสำนัก ว่าน้อง LISA จะกลับไปเป็น mentor ในรายการ Youth with You อีกครั้ง เอาจริงๆก็พอดูออกกันนะคะ ว่าพี่เกาเขาก็คงตื่นเต้นไม่แพ้พวกเราอีกเหมือนกัน ก็เลยกลายเป็นว่าน้อง LISA ของเราเนี่ยก็แมสในเกาหลีเหมือนกันนะคะเนี่ย และก็ยังแปลกใจอยู่ดีนะคะ ว่าทำไมน้องไม่ติดท็อปสิบของไอรายการ The Most Searched K-pop Idol หญิงในเกาหลีของอากูอะค่ะ ได้ยังไง แต่ก็ไม่ต้องไปสงสัยนะคะ เพิ่มเติมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยขึ้นเทรนด์ในเวยป๋อไม่พอ ยังขึ้นเทรนด์ที่หนึ่งในเว็บไซต์ Naver อีกต่างหาก เอาจริงๆแอดก็ดูไม่ออกหรอกนะคะ แต่แอดเอาข้อมูลมาจากบ้าน For LISA ใน Twitter ซึ่งเขาได้นำข้อมูลตัวนี้เนี่ยมาลงไว้ให้แฟนๆได้ดูกัน ก็เลยอยากที่จะร่วมดีใจกับน้องนะคะ แล้วก็แฟนๆของน้องไปด้วย เอาจริงๆอ่ะแอดไม่ทราบนะคะว่าน้องเคยขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งใน Naver มาก่อนไหม แต่ก็รู้สึกดีใจอย่างบอกไม่ถูกนะคะ เพราะดูเหมือนว่าลูกสาวเราเนี่ยจะปังมากทั้งในเกาแล้วก็ทั้งในจีนเลย โอ๊ยบอกตามตรงเลยค่ะว่าเลิศ ในไทยก็ไม่แพ้กันนะคะ เมื่อวาน Twitter ก็แตกเช่นเดียวกัน ตั้งแต่แบบเที่ยงลงมาแฟนๆหวีดกัน แอดเห็นแบบตีหนึ่งก็ยังไม่นอนกันเลยนะ เห็นบางคอมเมนต์นะคะ เริ่มมีการบนบานศาลกล่าวกันแล้วด้วย ว่าถ้าน้อง LISA ได้ไปจีนเนี่ย ไม่ได้สอนออนไลน์อ่ะ จะไปบวชสักสามวันนะคะทุกคน เออ อะไรประมาณนี้นะ ซึ่งจริงๆอ่ะ แอดชอบนะคะ ชอบอ่านคอมเมนต์อะไรพวกนี้ รู้สึกว่ามันตลกแล้วก็คลายเครียดดี ว่าแต่แฟนๆน้องลิสเนี่ยที่ติดตามช่องแอด มีใครสนใจแบบบนบานศาลกล่าวกันอีกไหมคะ ว่าถ้าน้อง LISA เนี่ยได้ไปจีนจริงๆ แบบที่ไม่ได้สอนทางออนไลน์ จะบนอะไรกันบ้าง เออ ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะคะ แอดจะเข้าไปตอบคอมเมนต์นะ สำหรับคลิปนี้ขอนำข่าวดีมานำเสนอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ